บุ๋มปนัดดาประกาศออกสื่ออีกแล้วว่าเลิกกับติ๊งโน้ตเรียบร้อยแล้วเขาสร้างกระแสหรือเปล่าหรือเพราะความขี้หึงของฝ่ายชาย
อืม
อืม
ว่าหึงเนี่ยตลอดเวลาหรือเขาหิวอยากกินน้ำพริกถ้วยเก่าอย่างแท็กพลันยู
อ้าวอ้าวมือที่สามเหรอ
เขาว่า ทำไมแกตกอกตกใจอะไรเหรอฮะ
อ่ะกูติ๊งโน้ตพี่ผมไง
ญาติแกเยอะเนาะ
อย่าอ้อ
ก็ดูจากหน้าตา
ญาติแกเยอะ
เป็นพ่อเป็นแม่เป็น
นั่นคุณติ๊งโน้ต
จริงๆ
พี่
อันนี้ติ๊งตัง ผมพี่น้องกันผมรู้จักกันครับผมเดี๋ยวเคลียร์ดีกว่า
เอาอย่างนี้ มีข่าวว่าเขาเป็นมือแท็กพลันยูเนี่ยเป็นมือที่3ขอต้อนรับปนัดดาวงผู้ดีมาตอบคำถามเราหน่อยดีกว่าฮะ นี่ไง โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์บุ๋มอาจารย์บุ๋มเชิญฮะเชิญฮะ
สวัสดีค่ะเชิญ
แม
นะ
ค่ะ
่
นั่นไง วันนี้ทำไมดูนิ่งๆเนี่ยฮะอาจารย์บุ๋ม
เชิญค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่บุ๋ม
ก็
สภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ยังอื่นๆ
กี่นี่คือนานหรือยังอะคะกี่วัน
อาทิตย์เกือบอาทิตย์แล้วค่ะ
อ๋อเพิ่งเกือบอาทิตย์เองอะ
โอ้เพิ่งเลิกสดๆร้อนๆเลย
ค่ะ
เกือบอาทิตย์หลายๆคนอยากจะรู้ว่าสาเหตุที่เลิกกันจริงๆเนี่ยเป็นเพราะอะไร
เดี๋ยวแต่ที่สงสัยคือทำไมตอนที่คบกันครั้งแรกก็ต้องมาออกรายการอีวู้ดดี้เนี่ย แล้วพอ
ใช่คุณวูดดี้ใช่ไหมครับผม
เออ ใช่แล้วพอเลิกก็มาออกรายการนี้อีกทำไมเนาะเออแปลกเนาะ
ก็เนี่ยนะเพราะคุณตื่นเช้าไงฮะ ตื่นเช้าๆก็มากันนี่ทำไมถึงเลิกกันอ่ะ
เออ
เออทำไมครับ
จริงๆคุณอย่าเฉยไปเรื่องนู้นเรื่องนี้อู้เข้าประเด็นหน่อย นะ
ก็มันเป็นที่มุมมองที่พอคุยกันสักพักหนึ่งเนี่ย มันเริ่มแบบเฮ้ย คำว่ามากไปกับน้อยไปมันเริ่มมีแล้ว
อืม
เออเพราะว่าอย่างบุ๋มเองเนี่ยถ้าเกิด ต้องพูดตรงๆว่าเราก็คือแม่ม่าย
อืม
ดังนั้นถ้าคิดว่ามันไม่ใช่
ครับ
มันก็ต้องรีบถอย
อืม
เพราะว่าเราเองก็อายุไม่ใช่น้อยๆ
ครับพี่บุ๋ม
ถ้าเกิดนี่คือรถด่วนขบวนสุดท้ายมันก็คือต้องปล่อยมันไปอะนะคะแล้วก็ต้องปล่อยให้เขาไปเจอคนที่ใช่มากกว่าเราค่ะ
อืม
แต่คุณติ๊งโน้ตเนี่ยคือได้ข่าวมาว่าคุณติ๊งโน้ตเนี่ยเขาหึงคุณบุ๋มมากและเขาก็เข้าใจว่าคุณบุ๋มเนี่ยไปคุยกับผู้ชายคนอื่น
ไปคบกับผู้ชายคนอื่น
ไปยุ่งกับคนอื่นนี่มันยังไงฮะคุณพี่
ถ้า นี่เธอ
คุณ
โกรธแทนหรือว่ายังไงเนี่ยแจ็ค
อ๋อเวลาผมใส่อารม
เป็นญาติเขาใช่ไหม
ณ์ก็คือจะ
เป็นญาติเขา
สงสาร
เป็นญาติ
ไปเอา
ไม่
ไม่รู้ว่าเลิกกันเพราะอะไรอยากให้ดีกัน
สงสาร สงสารชีวิตตัวเองก่อนไหมป่านนี้
อ๋อ
ถามพี่บุ๋มดีกว่าครับผมถามพี่บุ๋มดีกว่า
โอเค
<laughs> ค่ะ
เพราะอะไรครับพี่ครับ
ก็คือมันมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นครั้งหนึ่งก็คือว่าตอนที่ผมไปพม่าแล้ว อย่างที่ทราบกันว่าผมทำงานที่พม่าเป็นประจำ
เกี่ยวกับเครื่องสำอางใช่ไหมฮะ
นะคะ ด้วยค่ะแล้วก็เป็นนางแบบที่นู่นอยู่แล้วถ่ายปฏิทินปีใหม่อะไรต่อมีอะไรที่ผมทำอยู่เป็นประจำทีนี้เนี่ยวันนั้นนะเกิดก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยผมไป คุยวิทยานิพนธ์ก่อนแล้วผลปรากฏว่ามันก็มึนๆกับหัวว่าเรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะต้องจบปริญญาเอกให้ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็บินไปเลยผลปรากฏว่าเราก็คิดว่าเอ้ยมันจะติดต่อเขาได้แต่เน็ตมันไม่ค่อยมีอ่ะคุณ
เน็ตไม่ค่อยมี
คุณก็รู้อะ
ต้องใช้ที่โรงแรมอย่างเดียว
ใช่แล้วทีนี้เนี่ยบางโรงแรมมันก็ไม่ใช่ว่ามีเน็ตดีทุกโรงแรมใช่ไหมคะผลปรากฏเขาก็ถามทำไมผมโทรไปไม่ได้คือมันโทรเข้ามาแล้วหัวเขาก็ค้างอยู่แค่แบบภาพเป็น วิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เข้าใจว่าเรามีคนอื่นหรือเปล่าเราทำไมไม่โทรศัพท์หาเขาทั้งที่เฮ้ยเราก็ไลน์คุยกับเขาจนถึงตี 2อ่ะ
อือฮึ
จะไปอยู่กับใครอ่ะ
อืม
แต่เขาก็เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย3 ปีเราก็พาเขาไปนู่นไปนี่มาแล้วนะแล้วทำไมความเชื่อใจมันยังไม่มีไง
ก็เกิดจากการระแวงนั่นแหละไปการหึงหวงระแวง
ใช่
คือรักมากไง
คือในมือถือเนี่ยถามว่ามีคนมาจีบไหมมีแต่เราก็เปิดให้เขาดูเลยว่าเนี่ยคือเราวางให้เขาดูเลยว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเช็คมือถือนะคุณเช็คได้เลยคือเรา
อืม
อืม
บริสุทธิ์ใจให้คุณมาดูว่าเราตอบอะไรไปหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เอาอย่างนี้
ค่ะ
คำถามต่อไปเนี่ยต้องให้คุณธัญญาถามจะได้ซอฟต์ลงเพราะเดี๋ยวมันถามเดี๋ยวมันจะแรงเกินอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
อ๋อเหรอ
เชิญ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 
อ๋อ กับข่าวมือที่สามคุณแท็กมันยังไงคะให้พี่บุ๋มอธิบายนิดนึงดีกว่า
อ๋อเหรอ ค่ะ ค่ะ ก็ยังงงอยู่ค่ะเพราะว่าแถลงข่าวตอน 11 โมงนะคะ3 ทุ่มมีข่าวอีแท็กเกิดขึ้นอีกแล้วอะ
อือหือ
ทั้งที่แบบ
อืม
เฮ้ยน้องมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมถึงให้ต้องให้ภาพเราดูแรงขนาดนั้นเพราะว่า แค่เลิกกันเราก็รู้สึกแย่จะแย่อยู่แล้วยังจะต้องมานั่งให้ดูเป็นว่าเรามี ผู้ชายอีกคนที่ต้องโผล่หาเหรอหรือว่าเราต้องมีคนอื่นเหรอฉันถึงต้องเลิกกับคนนี้มันไม่ใช่ไง
ใช่ใช่
อืม
แล้วกับแท็กเนี่ยมันก็ไม่ได้เจอกันมานานมากแล้วก็เจอกันในงานธรรมดาทั่วไปแล้วก็ทำไมต้องเอามาลิงก์กับบุ๋มก็ไม่รู้อ่ะ
ครับผมเข้าใจพี่
อืม
เออเออเออ
แต่คือว่าความรู้สึก
จริงๆแล้วเขาไม่ใช่แท็กนะมันคือแจ็คใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่ครับผมอยู่ของผมดีๆดีกว่านะครับผม
เนี่ยมันพูดไม่เหมือน
แต่ผมอยากให้พี่บุ๋ม คิดว่า
เออ
อ่ะอ่ะ
พี่บุ๋มกับคุณ
อืม
อ่ะเรียบเรียงสติก่อนอ่ะอีกทีหนึ่งห้ากล้องอยู่นู่น
แตง คุณติ๊งโน้ตเนี่ย ผมมันโอเค
จูนใหม่จูนใหม่
โอเคอ่ะไป
แล้ว
จูนใหม่
คุณบุ๋มกับคุณติ๊งโน้ตเนี่ยคบกันมา3
ห้าสี่
ปี
เออ
คิดนานไหมฮะก่อนตัดสินใจที่จะเลิกกันครับ
จริงๆถ้าเกิดใครที่ตาม Instagram บุ๋มกับติ๊งโน้ตอะค่ะก็จะเห็นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นว่ามันมีการคอมเมนต์แบบ มีเขาเรียกอารมณ์ใส่กันพอสมควรคือ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากทะเลาะกับผู้ชายคนนี้เพราะเขาเป็นคนที่จิตใจดีนะแล้วก็เป็นคนดีมากๆคนหนึ่งเลยแหละแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดจะพูดถึงในชีวิตคู่มันต้องมากกว่าคำว่าความรักปะ
เออหรือ อีกหนึ่งคนก็บอกว่ามีประเด็นว่าเขาขอคุณแต่งงานแล้วคุณพยายามเลี่ยงไม่อยากจะแต่งงาน เลยทำให้เลิกกันไปเลยคุณก็เลยหาข้ออ้างเลิกกับเขา
ถ้าชีวิตมันพร้อมที่จะแต่งงานมันก็แต่งค่ะคือไม่ใช่ว่าบุ๋มไม่อยากแต่งนะผู้หญิงทุกคนมันมีความฝันกับการแต่งงานจะครั้งที่1ครั้งที่2หรือครั้งที่10ก็ตามมันก็ <laughs> ใช่ไหมคะแต่เพียงแต่ว่า มันต้องพร้อม แล้วยิ่งบุ๋มเป็นแม่ม่ายนะอย่าลืมสิบุ๋มเป็นแม่ม่ายลูกหนึ่งบุ๋มต้องคิดไกลต้องคิดลึกกว่านั้นว่าเขาพร้อมที่จะรับผิดชอบตัวเราและลูกเราได้หรือเปล่า
อืม
อืม
อืมค่ะแล้วทางคุณพ่อพี่บุ๋มว่ายังไงบ้างอะคะ
อืม
พ่อไม่พูดอะไรค่ะเพราะว่าแกจริงๆแล้วแกยื่นคำขาดตั้งแต่คราวก่อนที่ทะเลาะกันเรื่องที่เราตกบันไดแล้วเขาไม่ได้มาดู
ครับผม
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าพี่ติ๊งโน้ตเนี่ยมาของ้อหรือว่ามาขอคืนดีอย่างเงี้ยครับพี่บุ๋มพี่จะโอเคไหมครับ
คือณตอนนี้เนี่ย มันเป็นการคุยเคลียร์กันในระดับหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ ให้เขาไปจัดการชีวิตตัวเขาเองดีกว่า
อืม
ค่ะว่าเขาจะจัดการชีวิตตัวเขาเองได้ไหมตัวเราเองจะกลับมา อยู่กับตัวเองบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเราก็ทำให้เพื่อเขาเยอะนะเราบินไปหาเขา คือทุกอย่างหลายคนจะเข้าใจว่าบุ๋มคบกับติ๊งโน้ตเพราะติ๊งโน้ตรวยบุ๋มเคลียร์อย่างนี้ก่อนนะคะคืออย่างบินไปต่างประเทศเงินบุ๋มเองนะ
อืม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 
แล้วกี่ประเทศที่เขาแข่งมอเตอร์ไซค์
โอเค
อือฮึ
เข้าใจใช่ไหมคะแต่คำพูดของเขาก็คือว่า เขารู้สึกว่าบุ๋มรักเขาน้อยลง
อืม
บุ๋มก็โอ้โห ฉันต้องให้ขนาดไหนเหรอถึงจะรู้สึกดี
หรือทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย
ครับเจ๊
คุณก็ยังคบกันอยู่แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบสร้างกระแสในวงการบันเทิงคือเลยอยากสร้างกระแสให้มันมีข่าวขึ้นมา
คุณมดดำฉันสร้างกระแสไปฉันได้เป็นนางเอกไหม
เออจริง
เออคุณก็ถามอะไรคุณก็
งานที่ฉันมีวันนี้ทุกวันนี้ก็คือขึ้นอินสตาแกรมตลอดวันละ13งาน14งานเนี่ย
วันหนึ่งนางรับงาน10 กว่างานนะ
อืมใช่ใช่
ฮะวันหนึ่งเหรอเจ๊
อย่างวันเนี้ย5งาน
นางหนึ่ง
โอ้โห
นางสามารถรับได้ตั้งแต่ตี
กรุณาสัมภาษณ์ให้เร็ว
5จนถึงเนี่ย
กรุณาสัมภาษณ์ให้เร็ว
อืม
ดีนะที่เป็นรายการถ่ายทอดสดเลยรับมาเลยรับเพิ่มมาเนี่ย
นางรับวันละเป็น10งาน
ดังนั้น
เออสุดยอด
ถามหน่อยบุ๋มสร้างกระแสแล้วบุ๋มได้อะไรมีแต่ภาพเสียๆเรื่องผู้ชายแล้วบุ๋มจะสร้างเพื่อ
ใช่
เพราะว่าส่วนใหญ่คุณต้องรับงานราชการส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไป
ใช่แล้วงานทางงานอาจารย์งานสอนงานอะไรกว่าบุ๋มจะได้ภาพความเป็น working woman ของบุ๋มมาเนี่ย
อืม
เฮ้ยมันไม่ใช่ธรรมดานะมันบุ๋มต้องใช้ความเวลาในการพิสูจน์เพราะหลายคนมองหน้าบุ๋มอุ๊ยอีนี่ขี้วีหรือเปล่าไม่กล้าจ้างงานมันอีนี่จะมีข่าวเรื่องผู้ชายเยอะเธอตายจ้างงานมันดีเหรอกว่าบุ๋มจะพิสูจน์ตัวเองณวันนี้ได้เนี่ยเฮ้ยผมใช้เวลากับมันนะ
อืม อืม
แล้วอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่บุ๋มทำงานเยอะหรือเปล่าแล้วไม่มีเวลาให้คุณติ๊งโน้ต
อืม
อืม
อันนี้
ก็พาไปไหนไปตอนไหนด้วยนะ
มีส่วนไหมคะ อ
สังเกตืไหมว่าผมก็พาเขาไป
ม
เออ
พาเขาไป
ไหนตอนไหนด้วย
อ๋อเวลาทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกจากคนรักเก่าไหมฮะ
อืม
มีอะไรอยากจะบอกกล้องนู้นกล้องหนึ่งกล้องหนึ่ง
เนี่ย อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคงโทรคุยกันได้เรา
อ๋อเดี๋ยวโทรอู้ตาย
ยังโทรคุยกันอยู่ค่ะ
อ๋อยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
อืม
เพราะทีมแข่งก็ยังทำด้วยกันอยู่
อ๋อมีทีมแข่งเอาธุรกิจที่คุณยังมีติดค้างกับเขามีธุรกิจอะไรบ้างฮะ
อืม
ก็ทีมแข่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อยังมีทีมแข่งมอเตอร์ไซค์ด้วยกัน
ค่ะค่ะ
แล้วหลังจากนี้จะถอนหุ้นอะไรไหมฮะ
อือฮึ
คิดอยู่
อ๋อคิดอยู่
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของอนาคต
มีโอกาสจะกลับไปคืนดีไหมพี่
ถ้าเขาปรับปรุงตัวได้นะ คือบุ๋มก็เสียดายผู้ชายดีๆนะมันไม่ใช่ว่าเวลา3 ปีมันจะ ไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ไหมคะ
อือฮึ
แล้วคิดจะเปิดโอกาสให้คนใหม่เข้ามาเลย
ไม่
ยังเหรอ
โอ้เหนื่อยนะ
อืม
จริงเหรอ
เหนื่อยกับข่าวเหนื่อยกับอะไรเหนื่อยบุ๋มบางทีคนเรามันถอยหลังกลับมา มันอยากจะอยู่กับตัวเองอยากอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็บางทีผู้หญิงคนนึงมันก็อยาก อยู่นิ่งๆบ้างนะ
แต่ธุรกิจนี้ในอนาคตคิดว่าจะถอนอยู่แล้ว
ถ้าเขาต้องการที่จะถอนเราก็จะถอนแต่ถ้าเขายังไม่อยากจะถอนเราก็ต้องคุยกันใหม่เพราะว่ามันมี3หุ้นใหญ่ ค่ะอยู่ในนั้น
คุณมีลูกสาวอยู่แล้วนี่อย่างที่บอก
ใช่ใช่
ลูกสาวรู้ยังว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนเก่าคุณ จบลงแล้ว
ไม่ทราบค่ะแต่บุ๋มว่าอันดามันเป็นเด็กฉลาดค่ะถ้าเกิดเขาอยากรู้เดี๋ยวเขาถามเอง
เดี๋ยวเขาถามเองออกก็ต้องรอให้เขาถามเองก่อน
อือฮึ
ค่ะ
อ่ะทั้งหมดวันนี้เขาเป็นคนที่ตอบคำถามได้เคลียร์แบบไม่รู้จะเจาะอะไรอีกแล้ว
อืม ใช่ใช่ค่ะก็พวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะพี่บุ๋มคือถ้ามีวันที่กลับมาดีกันได้พวกเราก็ยินดีนะ
ใช่ครับ ก็ ขอให้ดีกันแล้วกัน
โอ
คะ
ใช่
เค
แต่ถ้าเกิดว่าจะเลิกกันจริงๆก็เลิกกันด้วยดีแบบนี้เราก็โอเคเนาะ
ตอนนั้นยังมานั่งกินราดหน้าจานใหญ่อยู่ตรงนี้อยู่เลยวันนี้เลิกกัน่แล้ว
ใช
ก็เดี๋ยวดีกันแล้วก็มาออกอีก
เดี๋ยวเราฮะเดี๋ยวดีกันหรือเดี๋ยวมีแฟนใหม่เดี๋ยวค่อยมาออกอีก
เพราะว่ารายการนี้เราเปิดกว้างครับผมรายการนี้เปิดกว้าง
เอาละ
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่บุ๋มปนัดดาค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับพี่บุ๋มครับ
ตื่นมาคุย